ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมออกเข้าใหม่มา นั่นแหละครับ ผมเอาเข้าใหม่มานะครับ มันผมเลยไม่ได้ยืนตรงนั้นหนึ่งสัปดาห์นะ ก็ขอโทษด้วยแต่ถ้าจบ อี พี เนี้ย เดี๋ยวผมจะลองทำดูแล้วกัน ถ้าผมไม่ได้ออกอะ เพราะเพื่อนทักมาพอดีนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ กับช่อง going ch วันนี้ก็มาอยู่กับ Expedition Rubasa เหมือนเดิมนะครับ ก็เราก็จะไปกันต่อนะ ก็ลืมบอกนะครับ แมปนี้จุดเริ่มต้นเราจะอยู่ที่แคนาดา แล้วก็จะไปจุดสิ้นสุดมันจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะ จุดพีคแบบนี้มันจะเจ๋งนะ เพื่อนผมบอกมา เพื่อนผมที่โรงเรียนเขาเล่นมาก่อน ไม่ใช่ Going Ru นะ Going Ru อยู่คนละโรงเรียน เพื่อนใหม่อ่ะ ประมาณนั้น แนะนำมานะครับ ผมเลยก็จะ ผมก็เลยจะมาลองเล่นดู เขาบอกว่าดีกว่า Expedition Antarctica นะครับ อ้าว กดโดดไม่ได้ คือเขาบอกว่าจุดพีคอะมันดี ดีกว่าแล้วกันแบบเนี้ย จุดพีคของ Expedition Antarctica ก็คือว่ายน้ำตรงนั้นอะจะเรียกว่าข้ามมหาสมุทรได้ไหม มันไม่ใช่อะ แต่เหมือนลงทะเลมั้ง โอ้ พูดถึงว่ายน้ำ โอ้ มืดเกิน พูดถึงว่ายน้ำก็ได้ว่ายน้ำแล้ว เฟเวอริตไม่ไม่ไม่ คือมันเด้งหลุดไปเลยนะครับ แล้วผมก็คุยกับเพื่อนอยู่อีกหนึ่งสัปดาห์ ก็นั่นแหละ ใครอะ ถ้าผมไม่รีบผมจะกลายเป็นแบบเขาอะ เพราะงั้นผมรีบดีกว่า โอ้ ทันอยู่ละ ชิวๆนะครับ ชิวๆระวังหิมะถล่มอ่ะ ไม่เห็นถล่ม โอ้ ดีแล้ว อย่าถล่มเลยแบบ Expedition Antarctica คือ Expedition Antarctica เกมมันอัปเดตไปเยอะนะครับ มันอัปเดตหลายๆอย่าง ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปที่ผมเล่น ได้เล่นตอนช่วงมีหิมะถล่มในแมปไหม เหมือนจะไม่นะ เพราะมันนานแล้วอะ มาแต่เรากลับมานี้ต่อ นี่น่าจะเป็นหน้าร้อนนะ ในเกม โอ้ ไม่ ไม่เอาอะ สะพานแบบนี้ใคร ใครเขาคิดจะข้ามกัน อันเนี้ยคือถึงมันจะดูยากนะครับ แต่ผมคิดว่า สะพานอันนั้นมันต้องมีแบบบล็อกร่วงแน่นอน เดี๋ยว โอ้ ไปเถอะ โอเค โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสะพานตรงนั้นดีกว่า สะพานที่มันยากๆ เดี๋ยวเราจะไปกัน คือข้างหน้ามันจะเป็นสหรัฐอเมริกาแล้ว แต่ผม ขอ ขอแถมให้แล้วกันนะครับ เพราะคลิปมันจะสั้นเกินไปนะ โอ้โห เสียว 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 ขอทำใจอยู่วันนี้ก่อนนะครับ ขอทำใจก่อน เสียว พื้นมัน พื้นมันห่างอะ เดี๋ยวจะผ่านแล้วมัน คงจะมาร่วงแบบตรงนี้ แถวๆตรงนี้ไม่ได้แล้วแหละ ถึงจะร่วงตรงนี้ก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับ โอเค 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 กลับมาแล้ว เปิดแบบนี้ เอ้า ปิดได้ไหม ปิด เดี๋ยว <laughs> บักเลย คือ บักได้น่าเกลียดเกิน แต่ผมคิดว่าเราเปิดทิ้งไว้เถอะ หืม ใครอ่ะ โย่พี่ชายคุณต้องฟังฉันนะ คุยกับอัลเฟรดนะ ฟังฉันเอาไว้ ตอนนี้เรามาเส้นทางรูบาซา เป็น เป็นชายแดนที่ถูกทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเส้นทางที่ถูก ทิ้งไปอ่ะ อ๋อ คือ มีพวกทหารกันเอาไว้ ก็พยายามอย่า อย่าไปทำตัวตุกติกกับมันแล้วกัน ผมบอกว่าเสกรถได้ โอ้ รถ เอา ออกทางนี้ไม่ได้ งั้นก็ออกทางนั้นอะ คือสภาพรถเกมนี้ขับยากเกิน เดินไปจะตายไหมอะ ไม่รู้ ก็ลองดูนะครับ ห้านาทีแล้วอะ ทหารเหรอ ไหนอะ ไหนอะทหาร อ๋อ อย่า อย่ากลัว พี่ พี่ อย่า อย่ายิงผม คือผมต้องทำตัวปกติใช่ไหมอะ แบบอย่า อย่าเดินเข้าไปแบบไปกวนเขาประมาณนี้ใช่ไหม งั้น งั้นผมอยู่แถวๆตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้ย ขนลุก เสียว ไม่ ไม่ขนลุกหรอก แต่มันเสียว อยู่ดีๆหันมาแบบนั้นทำท่าเหมือนจะยิงอ่ะ ใครจะไม่กลัว เอาผมพยายามเดินปกติที่สุดแล้วนะครับ อันนั้นอยู่ อยู่บนนู้นเลย ผมพยายามไม่หยุดเดินนะ พยายามทำตัวปกติที่สุดนะครับ เหมือนจะรอดแล้วนะ โอเค กว่าจะรอด คือถือว่าแบบดีจริงๆนะ แต่ผมยังไม่เจอจุดพีคที่แท้จริงอะ ผมไม่เรียกไอ้ตรงนั้นว่าจุดพีคแล้วกัน จุดพีคที่แท้จริง ผมว่ามันไม่ได้มีแค่ว่ายน้ำในถ้ำอะ อ่ะ โอเค จุดพีคที่แท้จริงผมว่ามันเป็นอย่างอื่นนะ อย่างอื่นก็แบบ อย่างเช่น ยังไงอะ ผมไม่รู้อะ จะให้ทำอะไรอะ ถ้าเป็นเขานี้ปีนเขาแบบสูงๆเหรอ ปีนเขามันก็ปีนมาแล้ว มันก็น่าจะประมาณนั้น ไม่น่าใช่จุดพีคนะ ปีนเขา โอ้ ไม่รู้เลยอะ แต่ที่เรารู้คือ energy มันลด จะลดเร็วไปไหน ทุกคนดูขวาล่างสิครับ ตรงปุ่มกระโดดอะ แล้วมีชิปล็อกด้วยเพิ่งเห็น energy ลดไปเร็วเกิน กี่นาทีแล้วอะ แปดนาทีแล้ว อะไรอีก เข้าถ้ำ โอ้ ป้าย เอาป้ายทะลุเหรอ เฮ้ย ขนาดใช้ไฟฉายนะ มืดเกิน ผมต้อง ต้องไปตามสายไฟ นี่ใช่ไหม หินงอกหินย้อย ไม่ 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 หินงอกหินย้อยมันน่ากลัวนะครับ เฮ้ย ยาย อ๋อ นึกว่าตาย โอ้ เสียวเสียว หินงอกหินย้อยผมกลัว แบบเนี้ย ไม่รู้ทำไมนะครับผมกลัวจริงๆ กลัวมันจะลงมาทับเนี่ยแหละ ลงมาทับทีก็ตายน่าจะตายนะ โอ้ เมื่อกี้ตกใจน้ำฮะ เดี๋ยว ว่ายน้ำ เฮ้ยขึ้นขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไม่ไหวแล้วมันมันต้องกินน้ำเพื่อเพิ่ม energy อ่ะ โยนขวดน้ำทิ้งไปเลยแล้วเราก็โดดกัน โอเคนะครับก็ว่ายน้ำไปกันเรื่อยๆ อู้ หินงอกหินย้อย น่าเกลียดเกิน อีทางนี้อีกแล้วตอนแรกซ้ายมันไม่ให้ใช่ไหมงั้นก็ขวานั่นแหละซ้ายผิดเพราะงั้นผมเลือกขวาอ้าวมันก็ทางเชื่อมกัน โอ้ ใครอ่ะ พี่ชายตื่นมาก่อนครับ พี่ชายเขา ปล่อยให้เขาปล่อยปล่อยให้พี่ชายเขานอนไปดีกว่านะ ทำไมมันขึ้นช้า โอ้ ช้าจริง อู้สวยสวย สวยแต่แต่ไม่อยากยุ่งอ่ะหินงอกหินย้อยมันน่ากลัวเกินไปนะครับ โอ้กว่าเราจะออกมาได้ คือประเทศแบบนี้มันเลือกไม่ได้นะเอาทางนี้เหรอ เฮ้ยตรงนั้นคืออะไร สวยนะ Easter egg มั้งแต่เราน่าจะไปไม่ได้ สิบเอ็ดนาที มามามา อุ้ยเราเราหันได้ด้วยแต่แต่อย่าหันเลย หันไปหันมาล่วงล่วงทีก็ไม่คุ้มนะครับ อ่ะ อะไรอ่ะตรงนี้ คือ ทางรถไฟ โนเทนฮอน พี่ไม่ลงทุนแบบ อ้าวนี่ไง โอเคงั้นก็รีบไป โอ้ โอเคนะครับก็เหมือนจะได้เวลาจบคลิปแล้วไอ้ตรงเนี้ย เบสแคมป์สอง เพื่อนผมไปเล่นที่โรงเรียนแล้ว เดี๋ยวค่อยมาเล่าคลิปหน้ากันดีกว่า เออ เรื่องเพื่อนผมไปเล่นแบบเนี้ย เดี๋ยวเรามาเล่ากันคลิปหน้า แต่ตอนนี้ จ้องหน้าจอไป หนึ่งสัปดาห์นะครับ ผมจะเปิดจ้องหน้าจอเปิดเครื่องทิ้งไว้เลย จ้องจ้องหน้าจอหนึ่งสัปดาห์